วิธีขายภาพและวิดีโอบน Adobe Stock การขายภาพและวิดีโอบน Adobe Stock เป็นวิธีที่ดีในการสร้างรายได้แบบ passive จากงานสร้างสรรค์ของคุณต่อไปนี้คือขั้นตอนในการสมัคร และอัปโหลดผลงานเพื่อขาย ไปที่เว็บไซต์ Adobe Stock Contributor คลิก Get Started หรือเริ่มต้นใช้งาน ลงทะเบียนหรือเข้าสู่ระบบด้วย Adobe ID กรอกข้อมูลส่วนตัวและยืนยันบัญชี ไฟล์ภาพ JPEG คุณภาพสูง sRGB ขนาดขั้นต่ำ 4 MP ล้านพิกเซล ภาพเวกเตอร์ อัปโหลดเป็น AI EPS พร้อมตัวอย่าง JPEG ไฟล์วิดีโอ MOV หรือ MP4 ความละเอียด 1080p หรือ 4K เฟรมเรท 24 25 30 50 หรือ 60 fps ไปที่หน้า Contributor Portal คลิก Upload เพิ่มชื่อไฟล์คำอธิบายและแท็ก Keywords เพื่อให้ค้นหาเจอง่าย เลือกหมวดหมู่ที่เหมาะสม Adobe Stock จะใช้เวลา 1-7 วันในการตรวจสอบคุณภาพ หากผ่านการอนุมัติผลงานจะถูกนำไปแสดงขายในระบบ เมื่อมีคนซื้อภาพวิดีโอของคุณ คุณจะได้รับค่าคอมมิชชั่น รายได้สามารถถอนผ่าน PayPal Payoneer หรือ Skrill ถอนขั้นต่ำที่ 25 USD เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่ใช้คีย์เวิร์ดที่ตรงและหลากหลาย เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่อัปโหลดภาพที่มีคุณภาพสูง และกำลังเป็นที่ต้องการ เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่ศึกษาเทรนด์การขายภาพ วิดีโอ เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่สร้างพอร์ตโฟลิโอที่มีความหลากหลาย หากคุณต้องการคำแนะนำเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเลือกหัวข้อภาพ วิดีโอที่ขายดีแจ้งมาได้เลยครับ ความยาวของวิดีโอที่ขายดีบน Adobe Stock วิดีโอที่ขายดีบน Adobe Stock มักมีความยาวประมาณ 5-30 วินาที เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่ 5-15 วินาทีวิดีโอแบบสั้น เหมาะสำหรับ BROLL Loop Motion Graphic Slow Motion เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่ 15-30 วินาทีวิดีโอแนวไลฟ์สไตล์ Drone Footage Time LAPSE เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่มากกว่า 30 วินาทีส่วนใหญ่ ใช้กับวิดีโอแนวสารคดีหรือ footage ที่ต้องการเรื่องราว แต่ไม่แนะนำให้ยาวเกิน 1 นาที 1. ใช้งานง่ายลูกค้าสามารถนำไปตัดต่อเข้ากับโปรเจกต์ของตนเองได้ 2. ไฟล์ขนาดไม่ใหญ่เกินไปดาวน์โหลดง่ายใช้งานสะดวก 3. เนื้อหากระชับไม่ยืดเยื้อดูแล้วเข้าใจทันที เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่ถ่ายด้วยความละเอียดสูง Full HD หรือ 4K เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่ frame rate 24 30 หรือ 60 fps ขึ้นอยู่กับสไตล์วิดีโอ เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่ คุมโทนสีให้สวยงามดูมืออาชีพ เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่ใช้ขาตั้งกล้องหรือกันสั่น เพื่อให้วิดีโอนิ่งและคมชัด เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่เผื่อเวลา 3-5 วินาทีก่อน และหลังการถ่ายทำเพื่อให้ลูกค้านำไปใช้ง่าย สรุป วิดีโอที่ขายดีส่วนใหญ่อยู่ที่ 5-30 วินาที โดยคุณภาพ 4K HD และเนื้อหาน่าสนใจสำคัญกว่าความยาว ถ้าคุณสนใจแนวไหนเป็นพิเศษบอกมาได้เลยเดี๋ยว ช่วยแนะนำเพิ่มฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์สมัครเป็นสมาชิกหรือสั่งซื้อสินค้าขอบคุณครับ